พัดลมไฟฟ้าเป็น
ทำไมเราต้องถอด
ไปเลย
อ่า
เราต้องต่อไฟฟ้าเราต้องสายมาเดี๋ยว
ใส่สิ โอ้ยสะดุ้งหมดค่อนข้างง่ายเรื่องไฟฟ้าขวานมึงดึงสายมันออกไปทางบุญโอเคกูด้วยเราต้องเอามัน เอาจะ แม่ มันพันมึงอ่ะ อ๋อ
อ๋อต้องต่ออะไรนี่
ก็
ชาร์จชาร์จชาร์จ
ใช่
อ๋อ
ไปชน
อุ้ย <laughs> มึงทำอะไรมาเมื่อ
<laughs>
กี้พวกกูโดนไฟดูดกันเลย
ไปรู
ว้ายเอามันมา สิ
จะดึงเสียงมันออกทำไม
เสียบ ก็เสียบสิ เออ
ฮะ
ก็แล้วก็พลังงานเข้ามาอยู่ในนี้แล้วไงเราก็ไปเติม
ไม่เสียไปอย่างนั้น
เสียงไมโครโฟน
เอาไปเสียงเขามันเป็นยังไง
มันเป็นไมโครโฟนที่ดีมากเลยขวาสมกับราคา อ้า แหละ เอาเสียบ เอา เสียบตรงเนี้ยเออ อะ
ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืบ เอาไปอันนี้มันยาวจัง
บ่อแมง
ปัวแมงปัวแมงไฟฟ้า
ไม่ต้องแล้ว <laughs> ไปแล้ว
เอามาดิมา
สีน้ำเงินแม่งไม่ได้ใส่ด้วยซ้ำ
เทียบหายไปไหน
ขึ้น
อ่าได้
ฮ่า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  เบส ช่วยดึงคันโยกให้หน่อย เบส
อะไร
คันโยก
ยกไหน
เบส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  ค่อนข้างซนนะพวกกู
อยากเอากล่องไปต่อบน
ก็
เฮ้ย
ได้ปะเฮ้ย
ได้ปะ
กูไม่ค่อยขี้เกียจเล่นเลยกูไม่สนใจ puzzle อะไรทั้งนั้นนี่
แสงที่มีไฟอ่ะปะ
อ๋อ ไหนแล้วมันมีฐานปะล่ะ
ไม่รู้มันมีในนี้มีฐานในนี้มีฐาน
แล้วพวกมึงเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ลมคน
ก็ไม่ใช่มันต้องจุดทุกอันเออ
เอ้ยไม่ใช่ว่ามันต้องขนไปเหรอ
ไม่ไปถามตรงนี้เป็นล้านเลย
เอานั่งรถแมวเหมาะ
รถไม่เหมาะ
เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยรถถอยเจ็บ
เบ็ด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 
โอ้ยโดนเบียบเดี๋ยว
เบ็ดเลี้ยวขวาเลยดิ
แป๊บ โอ้โห
เอ อ
โถอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกูดูให้ พอแล้ว เออ
เอ้ย
กลาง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 
มันเบรกยังไงวะ เอ้า เกมอะไรให้กูมานั่งขนถ่าน
ไม่ครับ
เพราะว่าเราต้องขนไปรอบเดียวกูไม่อยากจะแบบว่าขับรถกลับมาเอาอีกรอบ ไม่คิดจะมาช่วยกันนะ
ว่าเยอะแล้วนะ
ถ้ามันได้อะไรก็เท่านั้นแหละ ไปเพราะมันนั่นแหละ
โอ้โห้
โอ
อย่าไปชนนะอย่าไปชน
อะไรวะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวา
จะตกใช่ไหม
ขวาหน่อย เราจะค่อยๆไปแล้วกูจะไม่ขับเหมือนตอนกูขับไปโรงเรียน เราจะค่อยๆไป ไป เอ๊ะไปเลี้ยวซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เฮ้ยเราก็ขับรถไปมันก็ได้หัว
เจ็บ
เบ็ดเบ็ด
ระวังนะมันมีขั้น
เบ็ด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  เบ็ดหาเบรกแล้วเบ็ด
เลี้ยวเลี้ยว
เบ็ดเบ็ดเบ็ดไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยวอย่างงี้ซ้ายซ้าย ซ้ายหมายถึงไปซ้ายเลี้ยวซ้ายเออ เหี้ยแม่งบอกซ้ายขวาไม่หยุดเลย
ไม่ ไม่ กอดคันโยกไม่ไปสักทีวะเยอะ
<chuckles> มันช้ามันติดอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 เจ็บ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 
เห็นอะไรไม่รู้หล่นผ่าน ไหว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 เออไม่
เจ็บ โอ้ย กูคุย
อย่า
มันเล
<laughs>
ย
โอ้โห โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไม่ขายมันเลยโอลิฟ อย่าบอกนะ
มันเอาแค่ไฟแช็กไปหรือเปล่าแป๊บนึงเนี่ยกูยังเห็นไฟแช็กอยู่
ไอ้เหี้ยขนไปตั้งนานแม่งฮะ แม่งเบรกไม่ได้ไอ้เหี้ย
ถอยเจ็บถอย เจ็บ
เออ มันไปเอง ไปเอา
ถอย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 
สุดแล้วแหละ ไอ้ เลี้ยวขวาขวาขวา
ขวาอยู่
ขวากูเบรกไม่ได้แล้ว
ขวาอยู่ขวาอยู่
กูเบรกขวาอีกไอ้แมนมันไม่ขวากูกระโดดลงเลยไอ้เหี้ย <chuckles> เกมฮุก
แล้วไปมาอยู่เนี่ย ไม่ใช่จับกูสิ
<chuckles> กูจะคุมยังไงให้มันอยู่กูต้องจับมึงด้วยอะ แล้วกูก็จะคุม
เฮ้ยบอมอะไรกูไปเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แมน ไม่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 
มันหลดไม่ได้มันหยุดไม่ได้
ไม่ ไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ทน
เบสอะเบสหายไปไหน
อยู่บน
ตาย <chuckles> มันเร่งมันด้วยกูโดดลงรถมาก่อนแล้วอะ
นี่อันสองเต็มแล้วอันสามเลยอันสามเลย
ไอ้นี่ไงนี่ไง เนี่ยมีปล่องอยู่เป็นปล่องตรงเนี้ยให้เราโดดไปได้อะเอาไป
อันสามเลยอันสามเลย เต็มแล้ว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  เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
ไอ้พวกมึงกูมีอะไรอยากจะบอก ข้างล่างก็มีทอส
อ้าว
แต่ไงเราก็ต้องไปขนถ่านมาอยู่ดีไง โอ้ <chuckles> ตอนกูมาเล่นครั้งแรกมันไม่แรงอย่างนี้นี่ ข้างหน้าเป็น exit จำได้เพราะว่ากูเห็นเมื่อกี้ ไปละ แต่อยู่นั่นละ ดี
เอ
DN จบแล้ว
บอกว่าตอนจบหรือไม่
หมดละ
กูเชื่อว่ามีอีกมั้ง
มาหมุนจะ เออ จะอ้าว
เดี๋ยวไปถูกแค่นี้